สวัสดีค่ะ อยู่กับสาวโบสายลุยนะคะ วันนี้ก็ เราจะพาพี่ๆ FC ทุกคนนะคะมาเปิดร้านขายน้ำของเรานะคะ วันนี้ก็9 โมงแล้วนะคะทุกคนเปิดร้านสายนะคะ ไม่สายหรอกนะคะ ทุกคนเองก็เวลาปกตินะคะ ส่วนมากก็จะเปิดเวลานี้นะคะ เราต้อง กวาดก่อนนะทุกคน อันนี้ก็จะให้ดูก่อนนะคะว่า อันนี้เราก็คลุมไว้นะคะ เพราะว่าฝุ่นนะคะทุกคน คลุมไว้นะคะ นี่ แล้วเราต้องมาเช็ด ทำความสะอาดก่อนนะคะ ฝุ่นนะคะ ทุกคนคือหน้าข้างหน้านี่มันเป็นถนนเนาะมันก็มีดินเวลารถวิ่งผ่านมันก็จะมีฝุ่นนะคะ วันนี้ก็อากาศดีนะคะ แบบลมก็ต้องไปรดน้ำข้างหน้าไว้นะคะ เวลารถมาก็จะได้ไม่ฝุ่นนะคะทุกคน ไม่ วันนี้ก็ วันพุธนะคะ โอ้ยบ่มีแนวมองตั้งกล้องแม่ แล้วเราตั้งกล้องไว้ก่อนนะคะ เราต้องมาทำความสะอาดก่อนนะคะทุกคน เราก็จะพามารดน้ำข้างหน้าก่อนนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นหน้าร้านของเรานะคะ นี่ ชาไข่มุกนะคะ บายสาวนุ่นดัมซิ่งนะคะทุกคนหน้าร้านก็จะเป็นประมาณนี้นะ ก็จะล้างข้างหน้านะคะนี่ ฝุ่นมันเกาะนะคะเดี๋ยวรอยมันแห้ง อันนี้เราก็มาเปิดน้ำใส่ไว้นะคะ ฉีดไปเลย เพราะว่า ถ้าดินมันเปียกแล้วมันก็ ไม่ เวลาลมมาเนาะมันจะไม่ปลิวเนาะ ทุกคนมันฝุ่นเมียพี่น้อง หมูจ้ะหมู ไม่ค่อยได้รดนะคะ ถ้าวันไหนไม่ค่อยลมก็ไม่ค่อยได้รดน้ำเนาะ วันนี้ลม ก็เลยต้องได้รดน้ำไว้นะคะทุกคน รดน้ำเสร็จแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวจะให้ดู นี่ รดน้ำเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมาเช็ดข้างในนะคะเนื่องจากว่าที่เราฉีดก็คือจะมีน้ำเข้ามานะคะเราก็จะผ้าเช็ดก่อน จ้า จ้า ถูเสร็จแล้วนะคะทุกคนเราก็จะมาปูแผ่นนะคะ แผ่นนี้ก็คือเวลาน้ำหกก็คือยกไปเทเลยนะคะ ไม่ต้องแบบ มันไม่เปื้อนนะคะ เราก็ต้อง มาวางนะคะ วางตามแนวที่เราต้องการนะคะ อันนี้ก็จะเป็น เครื่องชงกาแฟของเรานะคะ ไซส์มินินะคะ เครื่องเล็กนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นกาแฟสดนะคะ แล้วก็จะบดนะคะทุกคน นี่แล้วเราก็จะใส่แก้ว และเราก็จะเก็บนะคะ พวกน้ำ ออกนะคะ พวกแก้วแล้วก็ขึ้นไปจัดนะคะ เอาไปเรียงนะคะทุกคนเอาไปเรียงไว้จัดไว้นะคะ นี่เพราะว่า คนสิได้ฮู้ว่า เออ เฮาเปิดร้านแล้วจั่งซี้นะพี่น้อง อาชีพแม่ค้านะคะ อาชีพแม่ค้านะคะ ก็คือรายได้มันบ่ได้ตายตัวว่ามันต้องได้มื้อละเท่าไหร่นะคะ แบบเหมือนเราทำงานโรงงานอย่างเงี้ย เราต้องรู้แล้ววันนี้เราได้เท่าไหร่ใช่ไหมคะ แต่อาชีพแม่ค้าก็คือขึ้นอยู่กับลูกค้านะคะ ขึ้นกับลูกค้านะคะ ว่าลูกค้าสิสั่งน้ำเฮามื้อนี้กี่แก้วนะคะ เท่าไหร่ สั่งเท่าไหร่นะคะ ส่วนมากโบขายของก็ถ้าวันไหนไม่ได้จริงๆ ก็จะได้อยู่ประมาณ 100 200 นะคะ ถ้าได้จริงๆ ก็ประมาณละ 300 400 500 ก็มีนะคะ บางวันเนาะ ไม่เสมอไปว่าจะได้ทุกวันนะคะ ก็มันก็ดีกว่าเราอยู่บ้านเปล่าๆ นะคะทุกคน หาอะไรทำดีกว่า แบบว่า มีรายรับเข้ามานะคะ ส่วนมากลูกค้าโบก็ ถ้าเสาร์อาทิตย์โบก็จะ ทุกวันนี้เสาร์อาทิตย์โบก็เด็กไปโรงเรียนเนาะ เราก็ต้องต้มไข่มุกนะคะ เมื่อก่อนเด็กไม่ได้ไปโรงเรียนนะ โรงเรียนยังไม่เปิดก็ต้มทุกวันนะคะ คนโตก็กิน แต่วันนี้ไม่ได้ต้มนะคะ วันนี้ไม่ได้ต้ม บางวันก็ต้มนะคะ เมนูที่ขายบ่อยนะคะ ก็จะเป็นพวกชาเย็นนะ ชาเย็น ชาเขียว แล้วก็กาแฟนะคะ แล้วก็อะไรนะ อิหยังก่อนนะ น้ำแดงนะคะ แดงมะนาวโซดานะคะทุกคน เราจะไปเรียงกันนะคะทุกคน นี่ก็จะเป็นหน้าตา นี่พวกน้ำของเรานะคะ เราก็จะออกไปเรียงข้างนอกนะคะทุกคน เราก็จะเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ หน้าร้านเนาะ นี่ค่ะ หน้าร้านนะคะทุกคน ค่ะทุกคน คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์นะคะ กด Subscribe ช่องสาวโบสายลุย เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ